จริงค่ะ จากประสบการณ์จริงในครอบครัวของคุณหนุ่ยเอง ตอนคุณพ่อเสียชีวิตเนี่ย คุณพ่อก็เสียชีวิตจากหลายๆโรค ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรคเบาหวาน ตอนนั้นคุณหนุ่ยอายุแค่ สิบแปด หลังจากนั้นครูหนุ่ยก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ อยากทานอะไรก็ทาน จนวันหนึ่งพี่สาวคนโตเริ่มเป็นโรคเบาหวานตอนอายุ หกสิบ ต้นๆซึ่งครูหนุ่ยก็เริ่มตระหนักแล้วว่า เอ๊ะ โรคเบาหวานเนี่ย มันเป็นโรคที่สืบทอดทางพันธุกรรมได้นะ แต่เมื่อคุณพ่อเป็น พี่สาวเป็น จนถึงวันหนึ่งเนี่ย หลานชาย ตอนอายุประมาณ สามสิบ กว่าๆ เป็นเบาหวานแล้ว คุณหมอสั่งให้ตัดขา ก็ยังไม่รอด ถ้าหลานชายรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วดูแลตัวเองดี ก็คงจะไม่ต้องถึงขนาดนี้ หลังจากที่รู้ว่าเบาหวานเป็นโรคใกล้ตัวกว่าที่คิดครูหนุ่ยเริ่มดูแลตัวเอง เพราะตอนนี้ก็อายุ หกสิบเจ็ด เข้าไปแล้ว ครูหนุ่ยก็เลยหันมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น วิธีดูแลตัวเองง่ายๆ สาม วิธี อย่างแรกครูหนุ่ยเริ่มที่จะเลือกกินอาหารที่เป็นประโยชน์ พยายามเลี่ยงอาหารหวานให้มากที่สุด อย่างที่สองก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย ครูหนุ่ยเริ่มออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมากขึ้น เฉลี่ยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง และอย่างที่สามก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งจะมีการตรวจระดับน้ำตาล เฉลี่ยเดือนละครั้ง แม้ครูหนุ่ยจะยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวาน แต่ก็รู้ตัวว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยสองปัจจัย ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของพันธุกรรม รวมทั้งตัวเองขณะนี้ก็อายุ หกสิบเจ็ด เข้าไปแล้ว ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ครูหนุ่ยก็เลยเริ่มศึกษาเรื่องของเบาหวานอย่างจริงจัง และดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้มันสายเกินไป เรื่องของเบาหวานถ้ารู้จริงก็เบาใจนะคะ